สวัสดีครับ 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 ก็เข้ามาแล้วนะครับ อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเพจคุยกับจอจานนะครับ ก็วันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ ที่จัดขึ้นนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะรับชมอยู่ทาง YouTube นะครับ ซึ่งเป็นออฟไลน์ทีหลัง หรือว่ารับชมสดๆอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันนะฮะ เข้ามา การเมืองวันนี้เนี่ย ดูท่าทีจากกลุ่มของทะลุฟ้านะฮะ ที่น้องไผ่ดาวดินแล้วก็พวกเนี่ยโดนเรียกค่าประกันสามล้าน ซึ่งสูงพอสมควรแล้วก็ใช้เงินจากกองทุนราษฎรนะครับ ในการประกันตัวนะครับ แต่ก็เชื่อว่าระดมได้ใหม่แหละนะครับ สามล้านไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าคนที่มีใจที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้ไปฟังทนายอานนท์ปราศัยล่าสุดที่หอศิลป์มานะครับ ก็ฟังมาแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่านะครับ มีหลายประเด็นที่เราต้องจับประเด็นมาคุยกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการนะครับ เอ่อแก้ไขกฎหมายเสนอในการแก้ไขกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง จริงๆไม่ใช่แก้เสนอให้ยกเลิกเลยนะครับ โดยที่อานนท์นะครับผลักไปที่สภาบอกว่าอยากให้สภาผู้แทนราษฎรรับลูก พอฟังแล้วเนี่ยนะครับ วิเคราะห์แยกแยะแล้วเนี่ยเป็นไปได้ยากมากที่สสในมือตอนนี้จะทำแล้วมีเสียงมากพอนะครับ แล้วก็ คือ คือคิดไม่ออกว่าหนทางต่อสู้ของกลุ่ม ประชาชนที่จะผลักดัน ทะลุเพดานกันเนี่ย จะไปแนวไหน จะทำอย่างไรได้บ้าง ท่ามกลางความยากลำบากความอิดโรยของพี่น้องประชาชนฮะเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ หลายคนก็ทราบดีอยู่ว่า สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยเหมือนอยู่ในภาวะสงคราม นะฮะทุกคน อดยากลำบาก เงินทองทรัพย์สินรั่วไหลเป็นหนี้เป็นสิน บางคนเสียคนในครอบครัว นะครับ ญาติเสียชีวิตจากโควิดบางคนรอเตียงอยู่ไม่รู้จะรอดไม่รอดนี่คือสถานการณ์ล่าสุด ธุรกิจเจ๊ง นะครับ จี ดี พี ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไอ เอ็ม เอฟ จะต้องกู้ไหม แล้วประยุทธ์กู้มาแล้วเนี่ยใช้ได้เต็มศักยภาพไหม ทั้งหมดนี้เราเห็นหมดเลยว่ามันมันมันแย่จนมันไม่มันมันไม่ไหว นะครับมันไม่ไหวแล้วก็ fucking ประยุทธ์เนี่ยก็หน้าด้าน ล่าสุดเนี่ยนะครับ อาจารย์น้อง นะครับเมีย ของประยุทธ์เนี่ยไม่รู้ นอนร่วมเตียงกันไปได้ยังไง นะ ไม่รู้ว่า คุยกันบ้างหรือเปล่าว่าเธอเธอ ฉันว่าปรึกษากันเรา ไปใช้ชีวิตบั้นปลายผัวเมียแก่ๆดีไหม แต่ดูแล้วเนี่ย นะครับประยุทธ์ไม่กล้าลงจากตำแหน่งด้วยเหตุว่าหนึ่งเหี้ยไว้เยอะ ทำกฎหมายเหี้ยๆไว้เยอะ นะครับพอลงมาก็ กลัว นะคงกลัวไหนจะรับปากกับ พวกมินเนี่ยนพวกสลิมไว้เยอะยังไงก็ไม่ลาออกนู่นนี่นั่นแต่อย่าลืม <laughs> คุณอย่าไปเชื่อประโยชน์ประโยคคำพูดอะไรวรรคทองของประยุทธ์เพราะว่าเชื่อถือไม่ได้ แล้วก็ไม่มีความชอบธรรมอะไรที่จะแบบ ให้ให้เชื่อต่อ นะ แล้วก็ เอ่อวันนี้เนี่ย นะครับก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันแย่จริงๆนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยกระหน่ำวัคซีนก็ยังไม่มานะครับ ไอ้ประยุทธ์มันทน หน้าด้านหน้าทน นะฮะมันห้อยพระอะไร คือมันถึงด้าน มันถึงทน แล้วผมไม่เข้าใจคือไอ้พวกลิ้วล้อ นะครับที่ไปสนับสนุนไอ้ประยุทธ์เนี่ย มันใช้ หัวแม่โป๊หัวแม่โป้งอะไรคิด ที่จะให้ไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันเป็นผู้นำอยู่ต่อที่ให้ไอ้ประยุทธ์เนี่ย มันมาแก้ปัญหา สลิมกลับใจเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยคุณอะไรเนี่ยสลิมกลับใจที่ไปร่วมคาร์ม็อบกับพี่ เอ่อ เอ่อพี่หนูหลิ่งสมบัติบุญงามอนงค์ นะครับ สลิมกลับใจเยอะนะเพราะว่าอะไรเดือดร้อนและรู้รู้เช่นเห็นชาติของการรัฐประหารแล้วแต่ กลับใจช้ายังดีกว่าไม่กลับใจอ่ะ กลับใจช้ายังดีกว่าไม่กลับใจบางคนแม่งไม่กลับใจ พูดยากชิบหายเลยคือคือ มี มีครอบครัวหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่า แม่ นะ เอ่อที่บ้านเป็นสลิมนะ นะแม่เนี่ยเป็นสลิมแต่ลูกเนี่ยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับและลูกเนี่ยได้รับผลกระทบคือว่าลูกตกงาน นอนอยู่บ้าน มาสามเดือนแล้ว นะเออไฮโซนัทนะนอนอยู่บ้านมาสามเดือนแล้ว ทีนี้พอนอนอยู่บ้านมาสามเดือนเนี่ย นะแม่เนี่ยแทนที่จะ เห็น รู้เช่นเห็นชาติเห็นปัญหาด้านเชียร์ไอ้ประยุทธ์ จนลูกตะบะแตกอะ รู้สึกว่า อะไรเนี่ย นะเกือบตัดแม่ตัดลูกกันไปก็มี นะ แล้วก็ เอ่อ โครงการที่ไอ้ประยุทธ์มันทำเนี่ยที่มันทำเอาหน้าอย่างไอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกเนี่ย หมดเงินเป็นเท่าไหร่แล้วก็มีพวกสลิ่มในภูเก็ตมาบอกอุ้ยได้รับผลตอบรับดีมากไอ้เหี้ย เกาะมึงเป็นเกาะทองเหรอกูไม่เชื่อหรอกมึงไปถามชาวบ้านไอ้ ถามโรงแรมถามร้านค้ากูอยากจะรู้จริงว่าภูเก็ตเนี่ย นะได้รับเงินสะพัดเป็นไปได้จริงเหรอ นะครับหรือว่าแค่พูดเอาข่าว เพราะว่าไม่มีทางที่ ภูเก็ตจะฟื้นในเวลานี้ท่ามกลางทั้งแผ่นดินเนี่ยนองเลือด คนรอเตียง คนป่วยเป็นหมื่นๆแล้วแม่งออกกฎออกมาเนี่ยไอ้สบค เนี่ย นะ แม่งออกมาก็อย่างเช่นวันเนี้ยแม่งก็ออกแบบสับสนให้ห้าง Delivery ได้แต่ห้าม ไปรับหน้าร้านไอสัตว์ คือกูไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย กูต้องไปกี่ร้านกว่ากูจะไป ซื้อของมาได้กูต้องไปซื้อผักกูต้องไปซื้อหมูกูต้องไปซื้อไปมากี่ที่กับกูไปร้านอาหารกูเจอคนแค่คนเดียว และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมึงบอกว่า เออกลัวไปร้านอาหารแล้วไปออกันหน้าร้านแล้วแพร่เชื้อมึงใช้อะไรคิด และไรเดอร์เนี่ยมันแตกต่างจากไอคนที่ เป็นร้าน ไรเดอร์เนี่ยต่างจากพวกเรายังไงเออยกเว้นไรเดอร์มึงเป็นไรเดอร์แบบ ใส่ชุด พี พี อี เหรอก็ไม่ใช่ มันก็คือ พี่น้องพวกเราเนี่ย ที่ออกไปทำมาหากินออกไปเสี่ยงภัยตอนนี้ มึงบ้าเปล่ามาห้าม take away คือสมมติกูไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยกูจะซื้อข้าวกลับบ้านนี่ไม่ได้นะกูจะกิน เค เอฟ ซี เนี่ยไม่ได้หรือกูจะไปกิน เอ็ม เค เนี่ยไม่ได้กูต้องกลับบ้านไปสั่ง เสียเงินอีกใช้ ใช้สมองอะไรคิดคือถ้ามึงจะเปิดเนี่ยมึงก็เปิดไปเลยแล้วคนจะติดอะไรมึงทำ home isolation เออคนไม่เยอะนู่นนี่นั่นโน่น มึงเอาสักทางมึงจะปิดมึงก็ปิด แล้วมึงก็เยียวยา คือครึ่งครึ่งกลางๆพอปิดมึงก็ไม่เยียวยาคนก็ด่ามึงพอด่ามึงมึงก็เปิดพอเปิดมึงก็เปิดแบบไม่สุดเปิดแบบโง่ๆ เปิดแบบ ชิบหายวายป่วน เข้าใจยัง ไอ้สบคเนี่ยคือพวกริ้วล้อไอ้ประยุทธ์ทั้งนั้นนะ นะ แล้วแม่งเสือกมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ โอ้โหพี่น้อง เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่ กูจะรอดเหรอ กูจะรอดเหรอ มันเคย ทำเศรษฐกิจอะไรอะประยุทธ์อะมันถึงมันคิดมันรู้เหรอ แม่งล่าสุดไปเหมามังคุด กูอยากได้วัคซีนเอามังคุด เหมามาพันตัน เอ้ยหนึ่งตันไม่ใช่พันตันประมาณอ่ะสมมติโลยี่สิบบาทสองแสนบาท นะคนประชาชนอยากได้วัคซีนได้มังคุด ชิบหายไหมละมึง ชิบหายไหมครับ กูงงมากกูได้มังคุด แล้วไม่รู้จะถึงกูได้แจกหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งตันหนึ่งตันหนึ่งตันคือพันกิโล พันกิโลแจกคนละโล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 ได้พันคนกูอยากจะรู้เหมือนกันมันไปแจกที่ไหน หรือมันไปเทหน้าทำเนียบ หรือมันทำยังไงกูอยากรู้เหมือนกัน ตลกมากประชาชนอยากได้วัคซีน ได้มังคุด กูซื้อเองได้มังคุดน่ะ ใช้อะไรคิด เหมือนไอตอนนั้น อะไรวะแม่ง มะนาวแพง ก็ให้ปลูกเอง อะไร เอ่อเกษตรมีปัญหาให้ไปปลูกหมามุ้ยคือเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย หน้าบ้านห้าโลร้อยเออ แล้วคิดดู คนจะชื่นชมกับมันไหมอะ เออถ้ามันบอกกูเหมาทั้งเหมาประเหมาเกษตรกรช่วยเหลือออกมาเป็นโครงการเลยรับซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้กลัวเสียหน้า นะครับขอขอใช้เวลานี้นะครับเผอิญมีพี่น้องคอมเมนต์มาเยอะอ่านคอมเมนต์หน่อย คุณชาญนรสิงห์นะครับบอกว่าเวลาที่พวกเราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับพวกสลิ่มชอบด่าแต่พอได้ยาวัคซีนสลิ่ม แย้งนะครับฉีดคนละสามเข็ม นะครับคุณจุ้ยส์นะครับบอกห้าหน้าบ้านห้าโลร้อยนะครับ นะครับไม่จริงมั้งน้องข้าวแกงถุงละสามสิบบาทยังขายยากเลยเห็นไหม นะครับพี่ปวีนาบอกว่าภูเก็ตชิบหายมันคุยว่าธุรกิจดี นะครับ คุณสมพรสวัสดีนะครับ คลองโอ่งอ่าง เป็นยังไงล่ะก็คือคลองล้างไง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ไอ้ประยุทธ์นี่แม่ง ไม่ไหว คือใครก็รู้อยู่แล้วมันไม่ไหวผมไม่ต้องไปพูดหรอกแต่คือแค่อยากวิจารณ์ว่า ไอ้เหี้ยร้านอาหารเนี่ย ให้ไปเทค แล้วก็ เอ่อไม่ให้เทคให้ไรเดอร์แม่งใช้ส้นตีนอะไรคิดล่าสุดนี่เลยจ้าแม่งเหมา เงาะเหมามังเอ้ยเหมามังคุดมา หนึ่งตันโอ้โห ไม่ไหว คุณ เอ่อสวัสดีคุณซันนี่มิกนะครับ นะ น้องสมชัยบอกว่าพัทยาตอนนี้จะเป็นขอทานหมดแล้วพี่ นะครับคุณปินบอกว่าเห็นด้วยค่ะพูดถูกก็ผมพูดไม่ผิดหรอก คือประชาชนอยากได้วัคซีนแม่งเอามังคุด เอ่อเดี๋ยวนะครับสภายังไม่เปิดอีกระยะหนึ่งแหละเพราะว่าเอ่อสสแม้จะฉีดซีโนแวคแล้วแม่งฉีดซีโนแวคแม่งก็เหมือนไม่ได้ฉีดอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นแม่งก็กลัวกันนะคุณชวนแม่งก็กลัวกัน นะแล้วก็มีความพยายามที่จะหาวัคซีนดีๆมาให้ประชาชนเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยชวนหลีกภัยก็ฟาดดอนปรมัตถ์วินัยว่า เออเสนอบอกว่าเออคุณดอนไปขอ ไฟเซอร์อเมริกามาสินี่คือการฟาดทางการเมืองมากเลยนะ คือต้องให้กูพูดขนาดนี้เหรอแล้วพูดผ่านสื่ออ่ะ ก็คือคงแบบ แนะนำอะไรแล้วแม่งไม่ฟังอ่ะเพราะเพราะว่าดอนนี่แม่งแบบ ดอนปรมัตถ์วินัยนี่แม่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่ห่วยที่สุดเหมือนกับเรามีนายกรัฐมนตรีที่ห่วยที่สุดอะนะแม่งห่วยจริงๆเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่แม่งดิวเหี้ยอะไรไม่ได้เลย นะครับ ส่วนล่าสุดที่แบบเห็นเขาบอกว่าจะได้วัคซีนเนี่ย ไปเก็บเห็ด นะแล้วก็ได้ฉีดวัคซีน ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเขาบอก โม้ จริงหรือโม้ น่าสงสัยนะ มันทำกระทบมากเลยนะ คือไป ทำผิดที่ประเทศลาวแล้วประเทศลาวแบบว่า เออจะเอาวัคซีนอะไรเดี๋ยวฉีดให้
ฉีดให้ก่อนกลับ
เออฉีดให้ก่อนกลับอ่ะเออ พี่เด็กคอนหวานบอก แชร์ให้แล้วโอ้ยพี่เด็กคอนหวานขอบคุณนะครับคิดถึงมากเลย เป็นไงบ้างพี่ตอนนี้อยู่ที่ไหน คุณซันนี่มิงนะครับบอกว่าวันนี้ไปซื้ออาหารที่เซ็นทรัลนะครับเจ้าของร้านไม่ขายให้กลับบ้านตกข่าวทางร้านบอก Delivery รัฐบาลส้นตีนห่วยมากด่าทั้งประเทศยุทธก็ไม่ออก อาร์ ไอ พี ลิฟนะครับน้องจอจานไปเก็บเห็ดไหมจ๊ะก็เนี่ย ผมคิดอยู่ว่าจะไปเก็บเห็ด วันนี้ฟังอานนท์เรื่องวัคซีนหากินกับความตาย <laughs> ก็ฟังเลย ก็จริงๆอ่ะก็คือแม่ง ตั้งเงื่อนไขให้วัคซีนดีๆที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาไม่ได้และแม่งมีอยู่เจ้าเดียว และอีซีโนแวคแม่งก็ห่วยชิบหายไปอยากรู้ว่าห่วยไม่ห่วยไงไปดูหนุ่มกรรชัยบอกตรวจภูมิมาแบบตกใจอ่ะแทบช็อกอ่ะ ก็ให้ไอ้สนธยามันฉีดไป นะให้สนธยามันฉีด นะ เออล่าสุดหน้าใหญ่ สามพัน กูว่ามึงเอา สามพัน น่ะไปรวมกับไอ้ประยุทธ์ซื้อมงคุดดีกว่า ใช่ไหมเออมึงไม่ต้องไปสแลนให้นักกีฬาอะไรเขาหรอก ชิบหาย วันนี้ไปออกรายการของคุณตะนารากรติยายนทางคมชัดลึกรายการคมชัดลึกนะครับทางเนชั่นมานะครับก็ขอบคุณพี่ตะนารากร นะครับที่ให้ผมในฐานะที่เป็นเครือข่ายร้านอาหารผู้ประสบภัยโควิดเนี่ย นะครับ เข้าเอ่อไปพูดถึงความเดือดร้อนของร้านอาหารจริงๆแล้วเนี่ย นะฮะทุกทุกคนเนี่ยแม่งเดือดร้อนหมดอะตอนเนี้ยทุกธุรกิจอะนะแต่ผมทำร้านอาหารผมก็เป็นกระบอกเสียงให้ร้านอาหาร เอส เอ็ม อี รายย่อยทุกคนน่ะนะครับ คุณบัญญานุชบอกว่าปะปะปะหลงเข้าลาวเลย จริงๆคือถ้ากูไปลาวแล้วกูได้ฉีดเนี่ยนะ กูยอมเลย กูว่ายแม่น้ำข้ามแม่น้ำโขงไปเลย คุณเจี๊ยบจีดีสวัสดีนะครับเออสวัสดีทุกท่านที่ทักทายที่เข้ามาก็เผอิญมาทนไอ้ประยุทธ์ไม่ไหวก็มาจัดรายการพิเศษ แพรพี่ยืมทวิตเตอร์แป๊บนึงดิ นะ
ทำงานทวิตเตอร์
อืม วันนี้ในทวิตเตอร์ติดแฮชแท็กนะครับ เรื่องของการหมอบุญด้วย นะก็คือว่า เอ่ออย่างมีคนโพสต์บอกว่า ขอวัคซีนได้คนละครึ่ง ขอวัคซีนได้ข้าวกล่องขอวัคซีนได้กระสุนยางล่าสุดขอวัคซีนได้มังคุดเห็นไหมเขาก็คิดเหมือนเหมือนผม นะนายกรัฐมนตรีสั่งซื้อมังคุด นะรวม หนึ่งตันอุดหนุนโครงการเกษตรแฮปปี้ สั่งผลไม้ออนไลน์ทางไปรษณีย์ส่งฟรีเพื่อมอบให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าเชิญชวนครม.และประชาชนช่วยเหลือชาวผลไม้กูขำมาก นะฮะวันที่เจ็ดเจอกันแน่ๆนะ แล้วล่าสุดนะ นายนายอำเภอเนี่ยยืนยันนะบอกว่าเจ็ดคนไทยได้ฉีดวัคซีน แต่ไม่ทราบชนิดโอ้คุยอมอ่ะ <laughs> ท่ามกลางกระแสว่าหนี้ประเทศเจ็ดล้านล้านอ่ะคุณผู้ชมเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ อืมหมอบุญนะครับ แย้มข่าวดีเตรียมนำเข้าไฟเซอร์กับ กระทรวงกลาโหมสัปดาห์นี้ยืนยันเดือนสิงหาได้ฉีดแน่พร้อมเผยถูกปรับผิดนัดถึงหกร้อยล้านบาท คือยืนยันว่าไม่เทนะครับยังไงก็คือ ไม่เทแต่แต่แต่หมอบุญพูดแบบนี้ เราก็ขยายไป ไปดูนะฮะ ไปดู กลาโหมปฏิเสธเซ็นสัญญาร่วมกับหมอบุญกูก็เลยงงว่าไอ้เรื่องหมอบุญนี่มันยังไงกันวะ งงไปหมด นะฮะ งงไปหมดล่าสุดนะครับมีการชี้แจงผ่านตลาดหลักทรัพย์นะฮะบอกว่า ตามที่ได้มีข่าวนะครับว่าหมอบุญเนี่ยได้สัมภาษณ์นะฮะว่ามีร่วมกับกระทรวงกลาโหมทำสัญญาฉบับนี้ภายในเดือนสิงหาเนี่ยขอชี้แจงว่า หมอบุญไม่ได้เป็นผู้ให้ข่าว นะครับแล้วก็ได้แก้ไขข่าวเรียบร้อยแล้ว อ้าว ก็ ฟังชัดเจนนะ ฟังฟังให้ชัดเจนนะครับว่า ข่าว fake news ไม่รู้มาจากไหนแต่ที่ไม่ fake แน่นอนเนี่ย นะก็คือเก็บเห็ด <laughs> เก็บมังคุดพักก่อน อ้าวเรามาฟังหน่อยนะครับก็คือว่าอำเภออันนี้เป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องจริงนะครับ เอ่อรายงานคนไทยที่ถูกทหารจับตัวนะครับก็คือด้วยที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีรับรายงานจากผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบสี่นะครับตำบล คันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีว่าเอ่อออกไปเก็บเห็ดที่ เอ่อแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ลาวกักตัวเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาเจ็ดคน มีคุณทศพลอายุสามสิบปีคุณสุวิทย์อายุสามสิบสามปีคุณศิรัญญาสามสิบสองปีอู้วัยรุ่นทั้งนั้นเลยคุณวรรณภายี่สิบเจ็ดปี นางสงกรานต์สี่สิบสองปีนางวิเชียรหกสิบสองปีคุณหนูปิ่นสี่สิบสามปี นะครับแล้วก็แสดงว่ามีการเก็บเห็ดจริงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแนวทางการก็ประสานเบื้องต้นทางลาวทราบว่าจะดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคก็คือจะกักตัวสิบสี่วันและเมื่อครบแล้วจะทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งเจ็ดคนคนละหนึ่งเข็มและจะส่งตัวกลับไทยโอ้โห
Johnson and Johnson.
<laughs> ใครอยาก เก็บเห็ดยังไงให้ได้วัคซีนอ่ะ <laughs> คุณคิดดูเรามาถึงจุดนี้อ่ะ <laughs> แล้วมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องข่าว ถ้าฉันหายไปแปลว่าฉันไปเก็บเห็ด นะครับ ถ้าจอจานหายไปเนี่ยก็แปลว่า กูไปเก็บเห็ด นะไม่ต้องหา นะครับว่าจอจานหายไปไหน จะไปเก็บเห็ด <laughs> เพื่อจะฉีดวัคซีน กูจะกู อ่ะ สปป.ลาว แล้ว คุณ แล้วได้ไปฉีดที่ประเทศลาวเลยนะอ่า แล้วคุณลาวอ่ะไฟเซอร์นะ ต้องมาแล้วหนึ่งไฟเซอร์อ่ะ หนึ่งในแปดคนนั้นน่ะต้องได้ไฟเซอร์แล้วหนึ่งอ่ะ <laughs> อิจฉาไหมล่ะ คือถ้าจะโดนปรับเท่าไหร่นะนะที่ไปเก็บเห็ดเนี่ยนะเอาจ่ายเถอะนะ แต่ว่าคือได้มีชีวิตรอดไม่โดนโควิด นะครับไม่ต้องแบบ ทรมานหายใจไม่ออกป่วยขึ้นมาโรงพยาบาลก็ไม่มีนะครับ <laughs> ก็ยินดีด้วยทั้งเจ็ดคนนะ นะครับคือจริงๆเนี่ยไอ้ข่าวนี้ควรดังยิ่งกว่าเจ็ดหมูไอ้หมูป่าอีกนะ <laughs> เหมือนลาวตบรัฐบาลนี้เลยเออจริงๆตบพัวพัวพัวนะครับ อืม แล้วก็นะ เอ่อ ตอนนี้นะครับจัดสรรไฟเซอร์เคาะใหม่นะครับก็แพทย์ด่านหน้าก็ได้คุ้มครองเขาบอกว่าเออบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยก็จะเออซีโนแวคสองเข็มจะบวกเติมไฟเซอร์ให้หนึ่งเข็มหรือว่าถ้าฉีดวัคซีนใดๆมาหนึ่งเข็มก็จะเติมไฟเซอร์ให้อีกหนึ่งเข็มไม่เคยฉีดวัคซีนใดๆเลยก็จะได้ฉีดไฟเซอร์สองเข็มแล้วก็ถ้าเคยติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะฉีดไฟเซอร์ให้หนึ่งเข็มรวมแล้วจะมีทั้งหมด เจ็ดแสน โดสนะครับก็ เอ่อเป็นข้อมูลจาก Voice ที วี นะครับ ก็ประมาณนี้อืมก็ตลกดี นะครับ เอ่อพี่น้องคิดดูว่าเราหดหู่ขนาดไหนเพราะว่าผมเห็นภาพข่าวเนี่ยนะนอกจากเรื่องเก็บเห็ดเรื่องนายกซื้อมังคุดเนี่ย นะก็หดหู่ในเรื่องของการที่ส่งผู้ป่วยโควิดขึ้นรถเข็นขยะ เพราะว่าโทรไปทุกเบอร์ตัดสายแล้วก็สุดท้ายก็มีป้าคนหนึ่งเสียชีวิต และชาวบ้านก็ไปเสี่ยงช่วยแบบไม่มีชุด พี พี อี อ่ะ นะครับนี่คืออะไรที่แบบ นะ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะนะครับไม่ไหวจริงๆอืม ก็ นะ นะ โอเคเดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเก็บเห็ดก่อนนะครับ <laughs> นะก็ ดูเป็น ขำๆนะครับดูเป็น นั่นแต่ว่า ดูแล้วก็ได้มาใคร่ครวญว่าวันนี้เนี่ยเราควรมีผู้นำชื่อประยุทธ์หรือเปล่าทางใดที่จะสนับสนุน ให้มันลงจากตำแหน่งได้ทางใดที่จะเอามันลงได้ทำทุกทางนะ รณรงค์ต่อสู้กับมัน ต่อสู้กับความเหี้ยความหน้าด้านของไอ้ประยุทธ์เนี่ย นะครับ นะแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านนะฮะพี่น้องนะครับก็ใครอยากกินมังคุดนะฮะก็ไปเอาที่ประยุทธ์นะแม่ง จะซื้อทั้งทีแม่ง จะป่าทั้งทีแม่ง <laughs> หนึ่งตัน โอ้ย ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด ก็ฝากนะครับสี่ทุ่มครึ่งเผอิญมี รายการทางเนชั่นนะฮะคมชัดลึกที่ผมไปออกรายการมาก็เดี๋ยวขออนุญาตไปมอนิเตอร์นะครับก็ฝากคุณผู้ชมดูด้วยแล้วก็ ทุกท่านนะฮะที่รัก นะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนเพจคุยกับจอจานนะฮะผมก็ ไม่เคยที่ตั้งแต่เคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ไม่เคยที่จะมา ขอรับบริจาคหรือว่าไม่เคยที่จะให้พี่น้องมาเดือดร้อนนะฮะเพราะว่า เอ่อแต่อันนี้ก็คือเราทำในนามเครือข่าย นะครับเอ่อร้านอาหารผู้ประสบภัยโควิดถ้าใครที่พอมีกำลังทรัพย์ นะครับถ้าไม่ต้องเยอะ ท่านช่วยซื้อข้าวกล่องเข้ามาแล้วผมเนี่ยเสี่ยงภัยที่จะ ไปแจกให้กับชุมชนที่เขาป่วยไปออกไปหาซื้อข้าวกินไม่ได้อยู่ในชุมชนอะไรนู่นนี่นั่นโน่นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ในเม้นต์นี้นะครับก็ใครอยากจะสั่งก็ช่วย นะครับสั่งแล้วก็พิมพ์มาในเม้นต์นี้ผมไม่รับเยอะผมขอแค่ หนึ่งร้อยกล่องกล่องละห้าสิบบาท นะครับกล่องละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยกล่อง เดี๋ยวผม พิมพ์ นะครับ เอ่อเลขที่บัญชี เอาไว้ นะครับในหมุดนี้ นะครับก็ เอ่อใครที่อยากช่วยนะครับก็ เอ่อสนับสนุนได้นะครับ นะฮะ ขอแค่หนึ่งร้อยแล้วก็ปิดและปิดโครงการแล้วก็จะทำในนามเพจ เครือเครือข่ายร้านอาหารผู้ประสบภัยโควิดแล้วก็ผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับคนละกล่องสองกล่องห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ข้าวกล่องพวกนี้ก็ส่งตรงถึงชุมชนเลย นะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ นะเอ๊ะเดี๋ยวผมมันมันมันพิมพ์เลขที่บัญชีอะไรยังไงเนาะ นะครับก็ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูนิดนึงดูนิดนึงพิมพ์ข้อมูลได้ไหมไม่ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้นะพี่น้องก็ใคร นะครับรักศรัทธาอยากช่วยเหลือกันนะครับก็ก็พิมพ์มานะครับก็ปิดแค่ร้อยกล่องเกินกว่านั้นไม่รับแล้วนะครับ นะครับขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ